สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราจะมา เล่นนะครับ มันจะมาถ่ายวิดีโอนะครับ แถว บ้านผมอันนี้ไม่ใช่บ้านผมนะครับ นี่ก็ไม่ใช่บ้านผมผมไปล่าซ่อมรถนะครับ พ่อผมมาทำงานที่นี่บ่อยๆกล้องไหมกล้องไหม <laughs> ยังไง นะครับ ฮะ ทุกคนน่าจะได้ถ่ายที่ไหนได้หมดใจยัง นะครับเดี๋ยวผมให้มาดูด้านบนรถ ครับ อย่าปีนขึ้นไปอย่าปีนขึ้นไป ครับบรรยากาศ นี่ถือแล้วนะสมได้อยู่ ภาพไม่ชัดเลย
ไหน
ดูก็ไม่สีฟ้าภาพโฟกัสหน่อย
ไหนไหนน้องถือหน่อย
อ่ะถือเลย อย่าถือเอ้ยเอานิ้วบังทำไมเอานิ้วบังไม่เป็นไรอย่างนั้นถือเดี๋ยวถือเอง
ขอถือ
นายแบบนายถือแบบนี้มาครับ
มาขอถือถือแบบนั้นมาก็ได้
มาถือแบบนี้นะ โอเค เฮ้ยมัน มาอย่าทำเอง
จูชูชาวชัยามันทีนะ
มา อย่าทำเองครับ
มา
เฮ้ยส่งสัญญาณมา
โอ้
มา ไม่ใช่แบบไม่ค่อยดีอ่ะ นี่คือส่งสัญญาณจะลงให้ดู เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นั่นนะครับส่งสัญญาณครับ อยู่ข้างๆเลย ยับยับ อ่ะ
สวัสดีครับ
ตั้งกล้อง
ก็สวัสดี
มา
ทุกคน
นี่ นะครับ ผ่านไป50 นาทีครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะสวัสดีทุกคน
อย่านะเล่นแบบนั้นโอ้ ไปเราไปกัน
นี่นะ นี่นะรูปแปลกๆรูปไปประยุทธ์
เปล่าไม่ใช่รูป รัชกาลที่9โอ้ นี่จักรยานเพื่อนผม
นี่ฮะจักรยานผมนะฮะนี่ไว้
ผมให้ดูจักรยานผมอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ จักรยานผมมีไฟด้วย เห็นไหม นี่ จักรยานน้ำ
นี่เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะฮะ
มันเอ้า ไม่เป็นไรอ่ะ สายอ๋อสายหลุด แล้วครับ
เขาเปิดอยู่ไฟอยู่
เฮ้เนี่ยไฟมันเนี่ยมีไฟด้วยเปิด เออมีไฟด้วยครับไฟติด ไป
ไหนไฟติดจริงเหรอ
อ่ะ
ไหนนะลองเปิดไฟดิ ติดนะครับ ไฟติดครับ
ไป เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
เนี่ย
ให้ก่อนจะจบคลิปนะถือหน่อย ถือ เฮ้ยนายปิดกล้องปิดกล้อง แบบนี้ครับทำมือแบบนี้ นายทำไม่เห็นหน้าน้ำเห็นหน้าน้ำไหม
เห็น
ครับผมก็แบบ กราบสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ผมขอเพียงจบคลิปนี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย